ความสำคัญของการให้คำปรึกษาก็จะมีอยู่หลายประเด็นนะคะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยต้องการการให้คำปรึกษาที่มีประสิทธิภาพ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมนุษย์นะต้องเผชิญกับปัญหาอยู่ตลอดเวลานะคะ แม้ว่ามนุษย์นั้นจะมีสติปัญญาเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แต่ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่หลายประการที่ต้องการการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะ สอง การให้คำปรึกษาเป็นกระบวนการของการช่วยเหลือบุคคลให้สามารถแก้ไขปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ได้อย่างมีหลักวิชา เพราะฉะนั้นจึงคาดหวังได้ว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ได้ แล้วก็ปิดโอกาสที่ปัญหาเหล่านั้นจะลุกลามขยายความซับซ้อนขึ้น ประเด็นที่สาม การให้คำปรึกษาเป็นกระบวนการของการเรียนรู้ ผลของการเรียนรู้จึงเป็นที่คาดหวังได้ว่าจะทำให้ผู้รับคำปรึกษามีความเจริญงอกงาม นำพาชีวิตของตนไปในทางที่เกิดประโยชน์แก่ตนและสังคมต่อไป ประเด็นที่สี่ สภาพสังคมปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงในหลากหลายมิติ มีความซับซ้อนมากขึ้น และก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบต่อการปรับตัวของเยาวชน และคนในสังคมอย่างมาก ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆอย่างไม่เคยคาดคิดมาก่อน สมรรถนะของผู้ให้คำปรึกษาจึงต้องเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน ประเด็นที่ห้า ครูในฐานะผู้นำทางวิชาการของชุมชน และผู้จัดการการเรียนรู้ และผู้อำนวยเอื้ออำนวยให้ศิษย์เกิดการเรียนรู้ ต้องการสมรรถนะในการให้คำปรึกษา เพื่อช่วยแก้ปัญหา เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนรู้นะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นมืออาชีพของครูได้อย่างชัดเจนด้วยค่ะ ลักษณะธรรมชาติของการให้คำปรึกษา การให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยาจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึก ความคิดและการรับรู้ของผู้รับคำปรึกษาเป็นสำคัญ ดังนั้นจึงไม่อาจตัดสินความถูกผิดจริงเท็จด้วยบุคคลอื่นได้ สอง การให้คำปรึกษาเป็นความร่วมมือระหว่างผู้ให้คำปรึกษากับผู้รับคำปรึกษา ที่จะทำให้ผู้รับคำปรึกษาพบทางออกของปัญหา หรือก้าวข้ามอุปสรรคที่เผชิญอยู่นั้นได้ ไม่ใช่บทบาทของคนใดคนหนึ่ง สาม สัมพันธภาพระหว่างผู้ให้คำปรึกษาและผู้รับคำปรึกษา เป็นสิ่งสำคัญในกระบวนการให้คำปรึกษา มีลักษณะเฉพาะตัว ไม่คงที่ แต่ต้องสร้างและรักษาสัมพันธภาพนั้นไว้ตลอดกระบวนการให้คำปรึกษา การให้คำปรึกษาเป็นการดำเนินการที่เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว สิ่งที่สนทนากันจึงไม่ใช่เรื่องที่จะต้องบอกต่อ ถ้าจำเป็นต้องให้คนอื่นรู้เพื่อการแก้ปัญหา ต้องพิจารณาร่วมกันกับผู้ขอรับคำปรึกษา และผู้รับคำปรึกษาจะเป็นผู้ตัดสินใจ ห้า ผลของการให้คำปรึกษาไม่ใช่สิ่งที่จะคาดเดาได้ แต่ผลของการให้คำปรึกษานั้นเป็นทางเลือกที่ผู้รับคำปรึกษาได้พิจารณาใคร่ครวญร่วมกับผู้ให้คำปรึกษา ว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับตนมากที่สุด และสามารถนำไปปฏิบัติการได้ต่อไป ข้อ หก การให้คำปรึกษาเป็นงานที่ละเอียดอ่อน ใช้เวลา ดังนั้นบางครั้งอาจจะต้องพบกันหลายๆ ครั้ง ครั้งละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที หรือตามความพร้อมของทั้งสองฝ่าย จนกว่าปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไข จุดมุ่งหมายเป็นเสมือนแนวนำในการดำเนินการให้คำปรึกษา หรือเป็นเป้าหมายในการให้คำปรึกษาแต่ละครั้ง ในการให้คำปรึกษาแต่ละปัญหาอาจจะต้องพบปะกันเป็นหลายครั้ง ทุกครั้งก็ต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ผู้ให้คำปรึกษาและผู้รับคำปรึกษาได้ถึงตระหนักของเป้าหมายของการให้คำปรึกษาในครั้งนั้นๆ ดังนั้นจุดมุ่งหมายของการให้คำปรึกษาจึงจะมีทั้งจุดมุ่งหมายสุดท้าย ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ต้องการให้สำเร็จผล และจุดมุ่งหมายเฉพาะครั้ง ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายที่ร่วมกันกำหนดขึ้นในการพบกันแต่ละครั้ง โดยทั่วไปเรามักจะกำหนดจุดมุ่งหมายไว้ ดังนี้คือ เพื่อช่วยให้ผู้เข้ารับคำปรึกษา เข้าใจตนเอง เข้าใจปัญหา และก็เข้าใจสภาพที่เกี่ยวข้อง มองเห็นความสัมพันธ์ของปัจจัยต่างๆ ของปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ แล้วก็สามารถตัดสินใจเลือกแนวทางในการแก้ปัญหาจากความสัมพันธ์เหล่านี้ได้ การศึกษาประเภทของการให้คำปรึกษาจะทำให้มีมโนทัศน์เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาได้กว้างขวางและก็ชัดเจนขึ้น เราสามารถแบ่งประเภทของการให้คำปรึกษาโดยพิจารณาตามเกณฑ์ต่างๆ คือ หนึ่ง ถ้าจำแนกตามจำนวนบุคคลที่เข้ารับคำปรึกษา ก็จะมีการให้คำปรึกษาเป็นรายคน กับการให้คำปรึกษาเป็นรายกลุ่ม ถ้าจำแนกตามเนื้อหาของปัญหา ก็จะเป็นการให้คำปรึกษาทางการศึกษา การให้คำปรึกษาทางอาชีพ การให้คำปรึกษาทางสังคมและส่วนตัว ถ้าจำแนกตามเหตุการณ์ ก็จะได้การให้คำปรึกษาในสถานการณ์วิกฤต การให้คำปรึกษาเพื่อการแก้ปัญหาหรือการปรับตัว การให้คำปรึกษาเพื่อการป้องกันปัญหา และการให้คำปรึกษาเพื่อส่งเสริมพัฒนาการ กรณีที่เรามีการให้คำปรึกษาตามภารกิจเฉพาะ ก็จะมีการระบุชื่อเฉพาะไว้ เช่น การให้คำปรึกษาผู้ป่วยโรคเอดส์ การให้คำปรึกษาผู้ป่วยเบาหวาน การให้คำปรึกษาแม่วัยใส การให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อน การให้คำปรึกษา สายด่วน เป็นต้น การให้คำปรึกษาแต่ละประเภทจะดำเนินการไปตามหลักการของการให้คำปรึกษาที่จะได้ศึกษากันต่อไป